น้องเจมส์
แนะนำตัวเองตัวเอง
แนะนำตัวเองเลยดีกว่า ชื่อคนแรกครับ
ชื่อเจมส์ธีรดลครับผม
อ่า
เจมส์อายุเท่าไหร่เจมส์อายุเท่าไหร่
สิบแปด ครับ
อุ้ยตาย หนังไก่เชียว
อ่าอ่ะต่อไป
ค่ะฝนสนันทชัดค่ะ
ฝนอายุเท่าไหร่คะ
จ่าฉัดนะ
ฝนสนันทชัดค่ะ
โอ้ชื่อยากด้วยสนันทชัด
ฝนเสียงเด็กน้อยอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเออ
ค่ะ ชื่อเบลเข็มสลาค่ะ อายุ ยี่สิบ ค่ะ
ยี่สิบอ่า
แล้วคุณหมอล่ะ
พี่สาลิตครับ อายุ สิบเจ็ด ครับ
สิบเจ็ด ปีนี่เล่นใน Hormones season สาม
ครับผม
ค่ะ
เล่นเป็นตัวอะไรกันบ้าง
ค่ะ
เจมไม่เป็นไร
ของผมเล่นเป็นซันครับผม
ซัน character คือ
ก็ตัวซัน character ก็จะมีความเป็นผู้นำครับ แล้วก็จะเป็นคนที่ขี้เล่นเจ้าเล่ห์แล้วก็มีความแรดอยู่ในตัว
มีความแรด
ความแรดแรดแรดปรึกษาพี่
เล่ นะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่แรดแบบนั้นบ้าเหรอ
แบบกระล่อนกระล่อนหน่อย
ใช่ครับประมาณนั้น
ตัวจริงเป็นคนกระล่อนหรือเปล่าเนี่ย
ผมไม่เลยครับผม
เห็นเด็กๆเนื้อกรอบหน่อยไม่ได้
แม่อุ้มมาแม่อุ้ม
แม่
แม่มารับคุณหลา
ครับผมอ่ะคนต่อไป
น้องฝนล่ะ
น้องฝนเล่นเป็นอะไรครับ
ของฝนรับบทเป็นดาวค่ะ
ฝนตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วมั้ย
ใช่ค่ะอยู่มาสามซีซั่นกับเบลสองคนที่แบบอยู่มาตั้งแต่ซีซั่นแรกค่ะพอมาเป็นซีซั่นสามอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องความสัมพันธ์ของดาวก้อยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะที่แบบเป็นคู่จิ้นเลสเบี้ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แฟนคลับได้แบบได้ลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยกันยังไงค่ะ
เล่นเป็นเลสเบี้ยนด้วย
ใช่
เออ
ค่ะ ก็ส่วนเบลรับบทเป็นก้อยนะคะ ก็อย่างที่
เบลตอนซีซั่นหนึ่งรับบทเป็นอะไรอ่ะ
เป็นก้อยละค่ะ ก็เป็นคนเดิมอะค่ะ
เขามีเปลี่ยนเปลี่ยน
แต่ว่าแต่ว่า
ซีซั่นแรกเล่นเป็นก้อย อีกอีกอีกซีซั่นเล่นเป็นโป้ง
เพราะเราดูซีซั่นหนึ่งนานเลยแล้วก็จำไม่ค่อยได้
ซีซั่นแรกก็คือจะเล่นเป็นเพื่อนมีฝนนี่แหละค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์เราอาจจะแบบยังไม่ได้
ยังไม่ชัดเจน
ใช่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ใช่ค่ะ character ก็คือจะเป็นผู้หญิงมองโลกในแง่ดีแหละ แล้วก็เราก็
สนิทกัน
สนิทกันจน
รักกัน
คิดมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่
ครับ
พี่เล่นเป็นอะไรเป็นตุ๊ด
ไม่ใช่ฮะรับบทเป็นคนชื่อบอสครับ
อ๋อบอส
บอสก็จะเป็นเด็กที่แบบว่า เรียนเก่งมากๆ แล้วก็เหมือนเป็นสายเนิร์ดเล็กๆอะครับ คือเขาจะแบบเป็นเด็กที่เดินตามเส้นตรงมีอุดมคติมองโลกอีกแง่หนึ่งกับคนอื่นอะไรเงี้ย
มันใส่แว่นได้ character
ได้ข่าวว่าเจมเป็นแบบหนุ่มนักกีฬาชอบฟิตหุ่นเหรอคะ
อ๋อไม่ไม่
ชอบออกกำลังกายไหม
ก็ชอบครับแต่ว่า
กิจกรรมที่เราชอบคือ
ก็ชอบเข้าฟิตเนสครับผม
เข้าทุกวันไหมอะ
ไม่ฮะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้า โอ้ย
โทษนะ
จะดีเหรอพี่หอย
ไม่ฟิตเนสขนาดไหน
ฮะ
ฟิตเนสขนาดไหน
ครับ
เดี๋ยวอ่าหันหน้าเข้ากล้องหันหน้าเข้ากล้อง
ไม่ไม่ค่อยได้คือช่วงนี้
เดี๋ยวป๋าให้ตังค์ เฮ้ย
จะไปตังค์
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่อยู่นี่อะไร เดี๋ยวป๋าให้ตังค์ โอ้โหนี่ว่าตีนไก่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณนี่คุณคุณดูนี่คุณดูนี่
เข้าเข้าเอ่อฟิตเนสต่อ week เท่าไหร่คะ
เอาประมาณเอ่อสองสามรอบฮะ
แล้วแล้ว
คุยไปดิคุยไป
week สองสามรอบ
ไม่ต้องสนใจพี่ อะไรต้องก็คุยไปดิ
จักรจี
ว่าเหรอคุณ
แล้วไปลงเขาทำไมล่ะ
คุณคุณคุณคุยไปคุณคุยไปคุณคุณต้องมีสมาธิเป็นการเป็นนักแสดงต้องมีสมาธิคุยคุยคุยกับป้าไป
เออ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  เออเออเออ
ครับผม
สเปคสาวๆเป็นยังไงคะ
สเปคสาวๆครับผมไม่ไม่ค่อยมีสเปคมากกว่าฮะเจอใครแล้วรู้สึกว่า น่ารักก็คือน่ารัก
เอออ้าวแล้วน่ารักอย่างเราแบบเราชอบยังไงผิวขาวหน้าหมวยหรือว่าลูกครึ่ง
ตัวสั่นทำไมเปิดเปิดโทรศัพท์สั่นด้วย
ชอบลูกครึ่งฮะ
ตัวสั่นมากเลย
ลูกครึ่งอะไรลูกครึ่งอินเตอร์แบบฝรั่งฝรั่ง
อืม
ใช่ฮะชอบ
จะมาเรียนอินเตอร์
ลูกครึ่งอินเดีย
แนวนั้น ก็เป็นอีกแนวหนึ่งฮะ
ก็หน้าคมๆชอบลูกครึ่งเออ
ใช่ก็หน้าชอบหน้าคมชอบหน้า
พี่ฝนพี่ฝนสเปคสเปคเป็นยังไง
อ่าไม่ต้องเล่นใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ บ้า ไม่ยังจะโคนตายเลย
อ๋อพี่ฝนมีสเปคไหมสเปคเป็นยังไง
เอ่อก็ชอบผู้ชายสูงๆค่ะรู้สึกว่า
ชอบผู้หญิงหรือเปล่าถามจริงเพราะว่ามันมันจะติด
เขาชอบผู้ชาย
ว่าไง
มันจะติดภาพว่าแบบในในเรื่องเล่นเป็นแบบนี้เคยเคยรู้สึกเวลาเวลาเล่นแล้วรู้สึกจริงๆไหม เราต้องรู้
เล่นเล่นแล้วรู้สึกจริงๆอ่ะเล่นแล้วรู้สึกตลอดค่ะเพราะแบบ
เออ
คืออย่างตอนเล่นแรกๆก็ถามว่าแบบเมื่อกี้นี่ตกลง
ปรึกษาอะไรกันไหมแบบเฮ้ยเราต้องเล่นเป็นเลสเบี้ยน
มีมีถามว่าเมื่อกี้ไม่ได้คิดอะไรกันใช่ไหมที่เล่นไปอะไรอย่างเงี้ย
เล่นเหมือนเกินเออ
แบบบางทีพอเรา
รอ
เราอินกับบทอะไรเงี้ย
เราเข้าตัวละครแล้วมันเป็น moment อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อินแล้วก็แบบปล่อยความรู้สึกไปแล้วก็แบบ
อืม
คิดอะไรกันแล้ววะเนี่ย
เปล่าอะไรอย่างงี้
อืม
นี่มาในรายการของเรานะคะก็อยากให้แบบโชว์ love scene หน่อยเพราะเป็นคู่จิ้นตอนที่เล่นเล่นยังไงอะระหว่างเบลกับฝนอะ
โอ้ ใครนะ
เบลกับฝน
เบล
มีมีคนนั้นอยู่ในที่นี้
แล้ว
<laughs> ชื่ออะไรนะ
เบล
เบล
เบลก็ได้ค่ะ
เออ
อาเบลเบลเบล
มีมีสักฉากมาที่เล่น love scene กันแบบเป็นคู่จิ้นผู้หญิงผู้หญิงเล่นยังไง
อืม
love scene
เออเออ
ก็ให้ให้จำลองสถานการณ์ดีกว่าค่ะอยากให้ทำอะไรอะไรอย่างงี้ใช่
ฉากมองตา
เอาเป็นว่าให้มองตากัน
เออมองตาแล้วแบบ
อืม
ใกล้ๆกัน
บอกรักกัน
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ อย่าจูงมือได้ไหมถ้าเธอไม่รัก อย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง
นี่ น้องๆอาจจะยังเข้าพระเข้านางไม่เป็น
ไม่เป็นไง
หอมหอยจะทำให้ดู
ประสบการณ์
ค่ะ
เชิญครับ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
จะดีเหรอเอียงอายจัง
อย่าจูงมือได้ไหมถ้าเธอไม่รัก อย่าบอกว่าคิดถึงถึงถึง
โอ้ยไม่เหมือนซ้อมเลยก็บอกว่าปุ๊บแล้วจมูกแตก มาเลยน้องเขาจะได้รู้ว่าการเข้าบทเข้านานไม่ได้นักแสดงนักแสดง
พี่ว่าผู้หญิงผู้หญิงไม่น่าขยะแขยง คนกับคางคกน่าขยะแขยง
ไม่ได้เหมือนซ้อมหน้าต้องจุ่มจักรแล้
หอยเหมือนคนโรคจิตหรือจะดมจักรแล้
มันเหมือนรู้จัก โอ้ยนี่
เอางี้น้องๆมาแล้วร่วมสนุกดีกว่าเรามีเกมให้เล่น
กติกาเกมจอมยุทธสิบลมปราณหอยหอมและแก๊งฮอร์โมนต้องแบ่งเป็นสองทีมเพื่อแข่งใบ้คำสุดพิสดารโดยการผลัดเป่าเทียนด้วยจมูกเพื่อรับคำใบ้ใต้เชิงเทียนแล้วใบ้ให้กับสมาชิกในทีมตอบซึ่งการตอบในแต่ละครั้งก็ไม่ธรรมดาเพราะจะต้องถูกอีกทีมมาก่อกวนด้วยค้อนอัศจรรย์ซึ่งทีมพี่หอยประกอบด้วยน้องฝนและน้องพีและทีมพี่ต้นหอมประกอบด้วยน้องเบลและน้องเจมส์งานนี้จะทำให้คู่จิ้นร้าวฉานหรือไม่ไปดูกัน
และ ทีมที่จะได้เริ่มเล่นก่อนนะคะทีมหอมเสียสละให้เป็นทีมพี่หอยค่ะ
เสียสละตรงไหน
ก็เวลาอะไรก็แบบเสียสละให้ lady first lady first ก็เลยคิดว่าการเป็นคนแรกคือการเสียสละ
ได้
เธอประจำที่กลัวเหรอ
เดี๋ยวโชว์ก่อนอ่ะไม่ใช่ทีม ไม่ใช่ มันจะทีมเราเอ้ย
เริ่มค่ะ ไม่ได้อยู่ ตอนออกมาเดี๋ยวกางเกงอ่ะ ทุเรศทุเรศ
พี่หอยครับเขาให้เป่าด้วยลมหายใจไม่ใช่น้ำมูกครับพี่หอย
อ้าว มันขี้มูกมันเป็นหวัดอยู่อ๋ออ่า เป็นละครจักรจักรวงวง
เจ้าหน้ามะ
ถูกต้อง โอ้โหทำไมมันเป่าได้วะ อะไรอะไร
อุลตร้าแมน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ่อเอ่อไอ้มดแดง
ไอเอ็ก
มีคำเมื่อกี้มีคำว่า
ไอ้มีมด มดเอ็กซ์
ไอเอ็กซ์อ๋อ
ขี้มูไม่เอาขี้มูไม่เอา
บัลเล่
มีคำก่อนหน้านั้นด้วย
เบลลีน่า
บัลเลรีน่า ก่อนหน้าเขาเล่นบัลเล่
เต้นบัลเล่
โอ้ยนี่เอามาเป่าอีกแล้ว
แหมดูท่าทางพี่หอยต้องขอยาลดน้ำมูกแล้วล่ะครับงานนี้
อ่ะ ไอ้ที่อยู่ในนาข้าวไว้ไว้ไอ้
วาย
อีกาอีกามาแล้ว
คุณไล่กา
คุณไล่กา
เดี๋ยวเดี๋ยวฟาวเดี๋ยวเดี๋ยวฟาวไม่ได้ฟาวอ่ะต่อไปคำนั้นไม่ได้
อ๋อมีคำกา
เชิดสิงโตเชิดสิงโตมีอะไร
เชิดสิงโต
แปะยิ้มแปะยิ้ม
แปะยิ้ม
ไม่ใช่เป็นสัตว์เป็นสัตว์เป็นสัตว์
เดี๋ยวอะ เราจะรอดมันเต็มจมูกเลยนะ
รอด
แล้วเมื่อกี้ออกมา หูรูดไม่ดี
ได้ยินเสียงลอดผ่านทางกางเกงยีนมาเลยอะแปลกมาก
ได้กี่คำสรุปมาก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าฟาวไปหนึ่งคำเหลือสี่คำสี่คะแนนค่ะ สองห้า
มาถึงทีมคุณต้นหอมบ้างนะครับเมื่อกี้ทีมของผมนี่ทำไปได้สี่
โคตรกระจอกกระจอกกระจอก
กระจอก
กระจอกมากเลยสี่คำเนี่ย
โอ้โหเอาให้ได้มากกว่าสี่นะครับ พร้อม หนึ่งนาทีครึ่งพร้อมแล้วไปเลย
พี่ต้นหอมครับเขาให้ใช้จมูกเป่านะครับไม่ใช่ปาก
ผู้หญิงอาจจะผู้ชาย
แม่น้องเบลครับอย่าใช้ปากเป่าสิครับ
ชิโร่มนุษย์ค้างคาว
อะไรอะไรที่เป็นตรงข้ามกับคน ไม่ไม่ไม่ ที่เป็นเครื่องยนต์อ่ะเป็นเครื่องยนต์ เดินอย่างเงี้ย เออ
อะไรมีคำว่ายนต์เปล่า ต่อไป
ละครเรื่องสุดสาคร มีหนัง
มานี่มังกร
ทางยักษ์คือ
ผีเสื้อสมุทร
แม่ทีมพี่หอยนี่เขาขัดขวางการตอบได้ดีจริงๆ
เป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย
ไม่กลัว
ไม่ได้เป่าไม่ได้เป่า
เออเป็นตัวที่เหมือนแบบชอบเลื้อย
ตุนกิ้งกือ หนอน
ชอบแบบเหม็นเหม็นอะเหม็นอะ
ไส้เดือน แมงสาบ
แม่ทีมพี่ต้นหอมเขาสามัคคีเป่าด้วยปากกันทุกคนเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เอาละครับ ทำได้เท่ากันแต่ว่า ทีมนี้ฟาวใช้ปากเป่าครับเขาหาว่าผมปากเป่าแต่ขี้มูกผมเต็มตัว ผมไม่รู้ละ ทีมที่แพ้คือทีมต้นหอม เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมีบทลงโทษบทลงโทษของเราก็คือ
ทีมผู้ชนะของเราในวันนี้ก็คือ ทีมพี่หอย และบทลงโทษสุดโหด Happy Birthday ทีมที่พ่ายแพ้จะต้องถือเค้กพร้อมจุดเทียนแม่เหมือนจะง่ายนะครับคุณผู้ชม แต่สมาคมนิยมยิ้มสักอย่าง ไม่เคยลงโทษแบบธรรมดาอยู่แล้ว เพราะเทียนที่ว่านั้นคือประทัด
เอาละครับบทลงโทษของเราก็คือ Happy Birthday ยูฮูของเรา นะครับตัวในนี้เค้กของแต่ละคนจะมีประทัดอยู่นะครับแล้วมันจะเป็นระเบิดเวลานะครับถือดีๆนะครับเริ่มทีละคนเริ่มจากน้องก่อน หัวหน้าดูสภาพหัวหน้า ดูสภาพหัวหน้าไม่เอาเอาคนอื่นมาเอา
ผู้ชาย
ต้นอะไรมาก็ได้ไม่ต้องต้นหอม
ผู้ชายก่อน
เอาผู้ชายก่อนผู้หญิงผู้ชายก่อนยืดไป เริ่ม หนึ่งคนไปแล้วกระจายแค่นี้นิดเดียวไม่เป็นไรหรอกคนต่อไป
แม่น้องเบลกลัวซะจนปิดหน้าปิดตามิดชิดเลยนะครับ
มองกูมองไม่เห็น แหมยกเสนือสายตา แหม ยังกับพี่สูงร้อยแปดสิบโอ้ย โอ้โห เห็นนะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกอีหัวหน้า อีหัวหน้า เดี๋ยว
เหมือนมากู้ระเบิด
คุณผู้ชมครับสังเกตพี่ต้นหอมให้ดีนะครับกำลังจะเอาคืนพี่หอยแล้วครับ
เฮ้ยหอยเดี๋ยวก่อนทำใจไม่ได้
แม่จะไปลงโทษเขาไงโดนเองแบบนี้ล่ะครับพี่หอย
อ่าขอบคุณน้องๆจาก Hormones สาม อ่ะฝากผลงานไป เริ่มจากใครก่อนอ่ะเริ่มจากน้องก่อน
ผู้รอดชีวิต
โอเคค่ะก็ฝากด้วยนะคะ Hormones season สามเป็น season สุดท้ายนะคะก็ก็ on air ทุกวันเสาร์นะคะสี่ทุ่มครึ่งนะคะ
ช่อง
ช่องวันค่ะ
ช่องวันนะครับ
on air ด้วย
ค่ะ
นะฮะอ่ะช่วงหน้ามีอะไรมีตลกแล้วดิ
โอ้ยช่วงหน้าไม่เครียด เพราะว่ามีตลกจากคณะดังนะคะ จะมาเล่นตลกให้เราดูได้แบบอมยิ้ม ก่อนที่คุณจะไปกินข้าวเย็นกัน
จ้าจ้า
ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
พักสักครู่ค่ะ